จับตัวมาได้แล้วค่ะบอส
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนคนบ้า
ไปฉัน ไป ไปฉันนะ
โอ้ไป โอ้
ลูกรัก เฮ้ย มึงไม่ใช่ลูกกูเฮ้ย
ทุกคนนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะเด็กๆ
โอ๊ยไป ไปนะ
อย่าเสียงดัง
ไปฉัน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไป
กลัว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 คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปไป
ไป อยู่นิ่ง
ไอ้นี่ที่ไหน เฮ้ย แล้วนี่เป็นอะไร
ไม่ใช่ลูกกูมึงไม่ใช่ลูกกูไป
What the fuck? โอ้ลูกคนน่าเหี้ยเลย แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย ฮะ แต่คนนี้เป็นอะไร
เขาชอบวาดรูป
ทำไมแต่คนเหมือนสติไม่ดีเลย
เขาปกติหมดมีเธอไม่ปกติ
ฮะ นี่ นี่ไม่ปกติ
เออ
ไอ้พวกนี้ปกติ
ใช่แล้วแต่ฉันทำอะไรก็แกไม่ปกติ ไม่ปกติตรงไหน ตรงนี้นี่แหละ
นั่นปากหรือโถขี้
เอาฉันมาทำไมพาแกมารักษาไง ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย ฝากเพื่อนด้วยนะเด็กๆ
โอ้พูดจาดีไพเราะเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อมังกร
โอ้เธอทำไมดูดีกว่าดูนิ่งๆกว่าพวกนั้นพวกนั้นมันเหมือนคนบ้าเอ้ย
อ้าว มาใหม่เหรอ
เรามาใหม่เขาจับเรามา เฮ้ยมังกรเป็นไร เฮ้ยมังกรเป็นไร
เฮ้ยไม่ต้องสนใจหรอกเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่านะ
เขาชวนเราไปกินข้าวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปล่อยเขาไปเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปกินข้าวไปกินข้าว กินข้าวกันนะ
ทำไมเธอดูปกติกว่าคนอื่นคนอื่นเขาดูบ้าๆสติไม่ดีเสีย
จริงเหรอนี่เราดูเป็นคนปกติแล้วใช่ไหม
เออดูเป็นคนพี่ลุกพี่เล
อุ้ยก็คือเราอยู่มานานไงเราบำบัดมาเยอะแล้ว
จริงเหรอ
ก็จะดีขึ้น
แล้วเธอบำบัดมานานกี่ปีแล้วอะกว่าจะดีขึ้นขนาดนี้
โอ้ร่วมสิบปีเลยนะกว่าเราจะปกติขนาดนี้ได้เลย
อ้าวแล้วทำไมเธอต้องเสียสติอะเพราะอะไรอะ
เราเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วเราก็เสียความทรงจำไปทุกอย่าง
ก็เลยสติไม่ดีเลยว่างั้น
ใช่แต่โรงเรียนที่เนี่ยมันดีจริงๆนะคือมัน บำบัดคนที่เพี้ยนเพี้ยนอย่างเงี้ยมันเพี้ยนอ่ะแล้วเขาก็ทำให้เป็นคนปกติเหมือนเราเนี่ยเราก็ดูดีขึ้นไหมล่ะเหมือนที่เราเห็นอ่ะ
แล้วทำไมเราถึงถูกจับมา
เออ
ถ้ามันเพี้ยนจริงๆอ่ะเราไม่ควรโดนจับมาไหมเราก็ต้องสมัครใจมาเองสินี่เราโดนจับมา
ก็ เฮ้ยเงียบหน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขาดูกลัวๆเธอหรือเปล่า
เออ
เขาดูกลัวๆเธอนะ
ไม่คือเราประสาทไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราได้ยินเสียงเสียงดังไม่ได้อ่ะคือ
เฮ้ยเขาหนีกันเลยอ่ะเออแล้วทำไมเธอถึงโดนจับมาล่ะ
เออ คือ
เล่าเลยเล่าเลย
จะดีเหรอ
เล่าได้
ไม่อยากเล่าอ่ะมันเจ็บหัวใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราโดนกระทบมาแรงมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เราอยากหนีออกจากที่นี่พอจะมีโอกาสไหม
นี่เหรอ
อืม
เราช่วยได้นะ
จริงเหรอ
เราช่วยได้ใช่
อุ้ยงั้นเราเดี๋ยวไปชวนเพื่อนๆดีกว่า
เออ
จะได้หนีไปด้วยกัน
ดีไปไปเลย
เหมยลี่ น่ารักจังเลยเป็นเพื่อนกันไหม
ไม่
เป็นเพื่อนกันนะ
ไม
เหม่ยลี่อยากออกจากที่นี่ไหมไปกับเราไหมเหมยลี่เราจะพาเธอออกจากที่นี่เหมยลี่ไปกับเราเหมยลี่ เฮ้ย เหมยลี่กลัวอะไรอ่ะเรายังไม่ได้รังแกหรือทำอะไรเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปชวนสตังค์แล้วก็มังกรก่อนดีกว่า สตังค์ ไปกับเราไหมเราจะพาเดี๋ยวออกจากที่นี่ อุ้ยสตังค์ว่าอะไรอะสวยจังเลย ไปกับเราไหม ไปเฮ้ย อะไรวันนี้ ชวนใครก็ไม่มีใครไปด้วยเลยเหมยลี่ก็ชวนแล้วตังก็ชวนแล้ว เหลือใครวะ อ๋อมังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกสาวก็โชคดีมีสง่าราศี จิจิมังกรทองอุ้ยติงตองอยู่นี่แหละกูก็เลยจะป้าเหมือนพวกมัน มังกรมังกรจ๋า มังกรมังกรจ๋า มังกรมังกรอยู่ไหน อ้าวมังกร อยู่ตรงนี้พอดีเลยอย่าเพิ่งทำร้ายเรานะ เราไม่ได้มาเราไม่ได้มามีพิษมีภัยเราเป็นคนดีมังกร มังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกสาวก็โชคดีมีสง่าราศีจิตมังกรทอง มังกร ไปข้างนอกกับเราไหมเราจะพาหนี ไป
ว่าไงนะ
พาหนี
เราไม่ไป
ทำไม
บ้าหรือเปล่า
ไป
ไปเลย
ไปไปไป
ไม่ไปเลย
เอา
บ้า
อะไรวะมีโอกาสให้หนีก็ไม่หนีใครอยู่ในโรงพยาบาลเขาก็อยากหนีกันหมดนั่นแหละไม่มีใครอย อยู่ที่นี่หรอกโอ้โหอุตส่าห์ชวนอุตส่าห์หาประตูสวรรค์มาให้มาเสิร์ฟถึงที่ขนาดนี้อุตส่าห์ชวนหนี
เฮ้ย
ไม่เยอะเอ้า
เธอเธอคิดที่จะวางแผนหนีออกจากนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
เขามาจากไหน
แต่เราเคยออกจากที่นี่แล้วนะเคยคิดแล้วแต่เราหาทางออกไม่ได้
อืมคิดว่าจะออกไปได้แล้ว
เฮ้ย
ก็ว่าอยู่ถ้าออกไปได้คงไม่เข้ามาอยู่ตรงนี้หรอก
เออจริงแต่เฮ้ยเอางี้ไหม
อะไร
คืนเนี้ย เรา ออกจากที่นี่กัน
ออกจากที่นี่
เอาปะ ใช่
กลางคืนนี่หรอ
จริง
อุ้ยมันจะได้เป็นอิสระ ไป
แต่เราไม่การันตีนะแต่เราจะช่วยแกเต็มที่
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
หล่อชะมัดเลยอ่ะ
เพราะผมต้องเก๊กหล่อครับผม acting เก๊กเก่งตัวนิดนึงหล่อเฟี้ยว
อ้าวเธอถือสบู่เหรอ
อ๋อเราใช้สบู่ไดเม่
อ้าวเราก็รู้จักสบู่เดเม่
จริงเหรอ
หน้าเราใช้สบู่เดเม่สิวหายเลย
ดีนะเนี่ย โอเคเจอกันนะคืนนี้นะ
ดี เฮ้ย เราอยากเอาสามคนนั้นไปด้วยอ่ะเราสงสารน่ะ
แต่สาวคนนั้นเขาไม่เต็มนะเว้ยเขาบ้าอยู่
เอาแล้วเธอเต็มยัง
ก็ก็ดูโอเคใช่ไหมโอเคขึ้นไหมล่ะ
โอเค
เออก็พอ
ไม่ มันเหมือนอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้อ่ะจริงๆนะ
ไม่
มันแปลกมาก
พวกมันบ้า
เออไม่รู้แหละบ้าก็บ้าเราจะช่วยเขาเองเราจะให้เขาออกจากที่นี่ให้ได้
จะดีเหรอ
เออเรื่องของเรา
ก็เสร็จสิครับงานนี้
อุ้ย สามคนนี้อยู่ตรงนี้พอดี ไม่ใช่ลูกกูแล้วนี่คือลูกกู อะไรได้ทำไมมึง เมลี่ มังกร เฮ้ยอาจารย์ เราอยู่ด้วยกันสามคนพอดีเลยหันมาหันมา เราพร้อมที่จะหนีจากที่นี่ยังฟังนะไม่มีใครมาทำร้ายเราเดี๋ยวจะพาไปเองเดี๋ยวเราจะพาไป
ไปเราไปด้วยกันนะ อ้าวไปไหนอ่ะ
อ้าวคิวทำไมเธอวิ่งมาแล้วเขาหนีกันไปหมดเลยอ่ะ
หน้าแปลกเหรอหรืออะไรอ่ะ
หรือว่าเธอหลอกกันไป
โอ้ย คนบ้าชอบคนหล่อเหรอ
เธอสติเธอมันก็ดีนะแต่ทำไมเขากลัวเธออ่ะ
อันนี้เราไม่รู้จริงนะ
เอ้ยแต่เขาอยู่กับเราอ่ะเขาคุยกับเรารู้เรื่องนะแต่ทำไมเขาเห็นเธอแล้วเขาวิ่งหนี
หน้าเรา
เธอไปทำร้ายอะไรเขาหรือเปล่า
เปล่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าหน้าเราเหมือนผีไหม
ไม่เหมือน
เหมือนในหนังเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เหมือนไหม แต่เราว่าเราก็หน้าตาดีอยู่นะ
เออป้าป้าป้าเดี๋ยวเราไปชวนเขากลับไปอีก
จริงเหรอ
ถ้ารอบนี้เขาไม่ไปด้วยเราจับแขนไปด้วยเลย
จับขึงเลยใช่ไหม
ถึงเลย
ได้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะจับขึงไว้เลย จับแกด้วยจับขึงดึงขน
เฮ้ย คำเราดีว่ะ อุ้ย เราต้องเตรียมแผนเราต้องวางแผนหนี วิสามคนยังนอนอยู่ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อน เฮ้ยคิวนี่นะ คิว เฮ้ย คิวหายไปไหนอะ เมื่อกี้คิวยังอยู่นี่อยู่เลยอะ คิวคิวอยู่ไหน คิว คิว มีมืดน่ากลัวคิวอยู่ไหน คิว คิว เฮ้ยคิวนี่ คิว คิว เฮ้ย คิวหายไปไหน เมื่อกี้เราเจอคิวอยู่ตรงนี้อยู่เลย คิวว่าเราตาฝาดจริงๆเหรอเนี่ย มันให้ยาอะไรเรากินหรือเปล่าทำไมเราหลอนไปหมดแล้ว เฮ้ยคิวนี่ คิว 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 คิวหายไปไหนอะ คิวหายไปไหนอะ เฮ้ย ใครเป็นอะไร เฮ้ย คุณครูเป็นอะไรอ่ะ ใครจับคุณครูมา ไม่มีคน เป็นไรไหมคะ เป็นไรไหมคะ
เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เขามาช่วยไงคะ
เข้ามาช่วยเหรอ
หนูได้ยินเสียงกรี๊ด
เสียงฉันเอง
หนูช่วยเอง ถอดออก ถอดยังไงเนี่ย
ถอนไม่ได้หรอก
ทำไม
ฉันพยายามถอนแล้วมันถอนไม่ได้
แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ
ห้องผู้คุมของที่นี่
แล้วผู้คุมคือใครเขาอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มา
เดี๋ยวเขาก็มาหรอโอ๊ยทำไมห้องนี้นี่มันหลอนๆน่ากลัวแปลกๆอ่ะเหมือนเขาสร้างห้องนี้ขึ้นมาแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยคิว
เรียบร้อยค่ะบอส
ไม่นะอย่าว่านะคิวคือผู้คุมที่นี่ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทำไมทุกคนมาที่นี่ ทุกคนคือพวกของมันเหรอ ไม่นะไม่ไม่หยุดเอาไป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 